รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเรียงร้อยถ้อยความตามคำเล่าโบราณกล่าวเอาไว้ ในตำนานพญานาคทั้งเก้า เจ้าบาดาลมีฤทธิ์เดชสารพันต่างกันไป หนึ่งพญาอนันตะ นาคราชลำตัวใหญ่ยาวสามารถพัน รอบโลกได้ พระนารายณ์ทรงรัก
เราขอขอบพระทัย พระสหายพิรุณปัก ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเมืองชัยนาคราชของเราในครั้งนี้
เราก็ขอขอบพระทัย ท่านเป็นอย่างมาก ที่ต้อนรับ ดูแล เราและ พี่น้องลูกหลานเราเป็นอย่างดี
ด้วยความยินดีพระสหาย
เราขอแนะนำ มเหสีของเราระดาเทวี
หม่อมฉันระดาเทวีถวายบังคมเพคะ
เราขอแนะนำอนุชาของเรา
ข้าพเจ้าอินทราถวายบังคมพะยะค่ะ
นี่คือกนิษฐาของเรา
หม่อมฉันนันทวดีถวายบังคมเพคะ
และนี่คือนัดดาของเรา
หม่อมฉันปทุมวดีถวายบังคมเพคะ
นี่จันทราเทวี มเหสีของเรา ส่วนคนนี้ เกษรา พระธิดาของเรา
หม่อมฉัน ขอถวายบังคมพระองค์ท่านวิรุณปักและก็พระมเหสีระดาเทวีด้วยเพคะ
หม่อมฉันเกษราถวายบังคมเพคะ
จากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านเสวยพระกยาหารได้เลย
แม่นมสาวิกา เพคะ
ทุกท่านตามสบาย
ขอพระทัยเพคะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยสหายของเรา รบ นอกจากนั้นเรายังมีอนุชาของเราเข้ามาช่วยท่านด้วย
หม่อมฉันเห็นด้วยเพคะ เมื่อยามสู้รบเราได้อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ ทั้งสองพระองค์หม่อมฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเพคะ
หม่อมฉันขอกราบขอพระทัยที่พระองค์ท่านและพระมเหสี ได้มาร่วมฟังเรื่องศึกสงครามในครั้งนี้หม่อมฉันกราบขอพระทัยเป็นอย่างยิ่งเพคะ
เพคะ
เสด็จแม่เพคะ จะมีเรื่องศึกสงครามหรือเพคะ
อย่ากลัวไปเลยเพคะ พระเชษฐาของเรามีความสามารถในการรบยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเราจะช่วยเมืองของท่านให้สงบอย่ากลัวไปเลยเพคะ
ในเมื่อท่านรับปากอย่างนี้ เราก็สบายใจ เพราะเมืองของเราเป็นเมืองเล็กๆรักความสงบมาตลอด แต่ก็ยังมีศัตรู คอยรุกรานเมืองเราอยู่ ในเมื่อท่านรับปาก อย่างนี้ เมืองชัยนาคราช คงจะพ้นภัย จากคู่อริศัตรู
ท่านอย่าได้วิตกไปเลยในเมื่อเราเป็นสหายกัน เรื่องของท่านก็เหมือนเรื่องของเรา เราคิดว่า เรื่องคงจะสงบในเร็ววัน
อย่าหวั่นพระทัยไปเลยเพคะ หม่อมฉันและพระสวามีจะ คอยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ สู้รบเคียงข้างพระองค์ทั้งสองท่าน เราจะคว้าชัยชนะ มาสู่เมืองของพระองค์ให้ได้เพคะ
พระธิดาเสวยเพิ่มอีกไหมเพคะ
ไม่ล่ะแม่นม
เพคะ
ในเมื่อท่านรับปากเช่นนี้เราก็สบายใจ แต่ถ้าเมื่อท่านมีโอกาสเมื่อไหร่ มาเยี่ยมเยียนเราได้ทุกเมื่อ
หม่อมฉันและเสด็จพี่วิรุณปักษ์ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพคะ และหากทั้งสองพระองค์ มีโอกาสเรียนเชิญนะเพคะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเรามีโอกาสเมื่อไหร่ จะไปเยี่ยมเยียนเมืองท่านแน่นอน
ขอเดชะท่านพี่ หม่อมฉันขอทูลลาออกประพาสป่าพระเจ้าค่ะ
ก็ขอให้ระวังเนื้อระวังตัวให้ดี แล้วก็รีบกลับไปยังเมืองเราด้วย
เมืองเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย พระอนุชาควรจะมีทหารคู่ใจไปด้วย เป็นอันว่าคืนนี้ ท่านพักผ่อนที่นี่สักคืนหนึ่ง เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถอะ
เพคะ ขอพระทัยเพคะ
แม่นมสาวิกา
เพคะ
จัดหาห้องพักให้กับพระองค์ท่านด้วยนะจ๊ะ
เพคะ สาวิกาจะรีบไปจัด ห้องพระบรรทมถวายเพคะ
เราขอขอบพระทัย เจ้าเมืองโคตมะ และพระมเหสีกุสุมา เป็นอันมาก ที่ให้เกียรติครอบครัวของเรา และพระมเหสีของเราก็คือนันทวดี
และขอขอบพระทัย ท่านอนันตนาคราชที่ให้ข้าพเจ้า มาเยือน ท่านณที่นี้
วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ขอเชิญ ทุกท่าน รับประทานพยาหารกัน ข้าขอบใจ พวกเจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันดี ที่เราจะมอบราชสมบัติ เมืองพระนคร ให้กับบุตรชายของข้าพเจ้า นันทวดี เจ้าเห็นเป็นประการใด
หม่อมฉันก็ ไม่อยากจะขัดเสด็จพี่เพคะ ตามพระทัยเถอะเพคะ
แต่เสด็จพี่ดูแล้วเจ้า ไม่เคยพอพระทัยเลยนะ เจ้ามีอะไรเจ้าก็พูดมาเลย
หม่อมฉัน อยากจะถามว่า พญาเพชรเกศแก้วลูกของเราละเพคะ เขาจะได้รับอะไรบ้าง
ทำไมเจ้าคิดแบบนั้นล่ะ ก็ตอนนี้ มันยังไม่ถึงเวลา ที่เสด็จพี่จะยกสมบัติราชวังให้กับพญาเกศแก้ว แต่ตอนนี้ สิงหลาต่างหากล่ะ ที่ต้องยกให้เขาก่อน เพราะเขาเป็นคนโต และถ้าเกิด สิงหลาคิดบ้าขึ้นมาบ้างล่ะ แล้วเจ้าจะคิดยังไงล่ะ
เสด็จพี่เพคะ ลูกของเราทั้งสอง อายุก็ไล่เลี่ยกันนะเพคะ
ข้ารู้ดี แต่เวลานี้ไม่ใช่ ตอนนี้ เสด็จพี่ยังปกครองดูแลบ้านเมืองอยู่ ถ้าพี่ทำอย่างนั้น และอาณาประชาราษฎร์ ทหารทั้งหลาย เขาจะคิดอย่างไรกับพี่ล่ะ
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หม่อมฉัน ตามใจเสด็จพี่ เสด็จพี่อยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะเพคะ ไม่ต้องมาถามหม่อมฉันอีก
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
พวกเจ้าทุกคนรับรู้ไว้เลยนะ ว่าวันนี้วันดี ที่เราจะมอบราชสมบัติ ให้สิงหลา ไปปกครองเมืองพระนคร สิงหลา เข้ามาหาเสด็จพ่อสิ
พระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
สิงหลา เสด็จพ่อจะให้เจ้า ไปปกครองเมืองพระนคร ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าอย่าทำให้เสด็จพ่อเสียพระทัยนะ
พระเจ้าค่ะ
ไหนๆ เสด็จพ่อตั้งใจแล้วว่าจะให้เจ้า ไปปกครองเมือง เจ้าจงทำให้ดีที่สุด ที่เสด็จพ่อเสด็จแม่ ให้เจ้าได้รับไป เจ้าอย่าลืมนะ หัวใจของเจ้า คือพระมหากษัตริย์ ต้องดูแลอาณาประชาราษฎร์ ให้ประชาชนเขารักเรา เข้าให้ถึงประชาชน นี่แหละ ที่พ่อจะฝากเจ้าไว้
ลูกขอขอบพระทัยเสด็จพ่อและเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ที่ได้มอบให้ลูกเป็นผู้ปกครองเมืองพาราณคร ลูกให้สัญญาว่าลูกจะปกป้องบ้านเมือง และเหล่าราษฎร ให้อยู่ดีมีสุข
ต่อจากนี้ไป จะให้เจ้า ทรงพระนามใหม่ว่า สิงหรานาคราช
เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้พระเจ้าค่ะ
ต่อจากนี้ไป เจ้าจงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ประชาชนรัก อยู่ในหัวใจประชาชนไปให้นานเท่านาน จงกตัญญูรู้คุณแต่ ต่อแผ่นดิน ที่เราปกครอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เสด็จพ่อมอบให้เจ้าแล้ว จากวันนี้เป็นต้นไป
พระเจ้าค่ะ
เจ้ารับ ดาบอาญาสิทธิ์นี้ ไป แล้วเจ้าละหมื่นพันธการ เจ้าเห็นเป็นประการใด
ข้าพระพุทธเจ้าหมื่นพันธการ ก็เห็นดีด้วยกับพระองค์ในครั้งนี้พุทธเจ้าค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ พวกเจ้าจงไปพักผ่อนกันตามสบาย
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่คิดยังไงอะ ถึงได้มอบราชบัลลังก์ให้กับสิงหรา และพญาเพชรเกศแก้วอีกทั้งสามธิดาของเราอะเพคะเขาจะมีความรู้สึกยังไงและเขาจะคิดยังไงเพคะ
ก็เสด็จพี่ตั้งใจแล้ว ยกบัลลังก์ให้กับ สิงหรา ทำไมเหรอ
สิงหราไม่ใช่ลูกของ
หยุดนะ นันทวดี เจ้าคนรู้มันใช่เหรอ ว่าเสด็จพี่รักเขาขนาดไหน เจ้าก็เหมือนกัน ทำไม ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ นันทวดีถึงมาพูดกับเสด็จพี่แบบนี้
เสด็จพี่ลืมไปแล้วหรือเพคะ ว่าเรายังมีธิดาอีก3 คน แล้วก็ลูกอีกคนคือพญาเพชรเกศแก้ว และลูกทั้งสี่ของเรา จะรู้สึกยังไง
มันสมควร ที่เขาเป็นพี่องค์โต เขาก็สมควรได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเจ้าไม่รักเขา แม่เสด็จพี่ รักเขาหมดใจแล้ว เจ้าฟังพี่นะ ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกของเรา แต่เราก็ชุบเลี้ยงเขามาอย่างดี เลี้ยงเขามันก็ลูกของเราจริงๆแล้วทำไมล่ะ ตอนนี้เจ้าคิดอะไรขึ้นมา
หม่อมฉันเป็นห่วงลูกๆทั้งสี่ของเรา เพราะหม่อมฉันรู้สึกขึ้นมาวันหนึ่งว่า สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
ใช่ สิงหราไม่ใช่ลูกของเรา แต่เรา จริงใจรักเขา เหมือนกับลูกของเราจริงๆ แล้วเสด็จพี่ก็วางไว้แล้วว่า เมืองต่อไป จะให้เกล็ดแก้ว รับตำแหน่งเจ้าเมืองคนต่อไป แต่มันไม่ใช่เมืองนี้
ฉันไม่เข้าใจเสด็จพี่เลย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ
เจ้าเป็นผู้หญิง เจ้าไม่รู้หรอกว่าจิตใจเสด็จพี่เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าใจไม่เสด็จพี่ทำอย่างไร
เสด็จพ่อ เสด็จแม่ เมื่อตะกี้ ลูกได้ยินเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ พูดกันว่า ลูกไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเสด็จพ่อกับเสด็จแม่จริงหรือไม่พระเจ้าคะ
ไหนๆเจ้าก็รู้หมดแล้ว ว่าเจ้าไม่ใช่ลูกของเสด็จพ่อเสด็จ แต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ รักเจ้าจนหมดใจ
ก็ลูกไม่ใช่ลูกที่แท้จริง แล้วถ้าใครไม่เป็นลูก ใครก็ไม่เข้าใจลูกใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ไม่ เจ้าอย่าคิดอย่างนั้น อะไรก็แล้วแต่ กษัตริย์อย่างพ่อ ตรัสแล้วจะไม่ลืมคำ จะทำตรงไหนตรงนั้น ถึงเสด็จพ่อจะมีลูกกี่คนก็แล้วแต่ มันมีสิทธิ์ของเจ้าที่จะต้องได้
แล้วอย่างนี้น้องๆจะเป็นเช่นใดบ้างพระเจ้าค่ะ
ลูกไม่ต้องห่วง ตรงนั้น พ่อเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว พ่ออาณาจักรของเรา ไม่ได้อยู่แค่สองเมืองนี้เท่านั้น พ่อวางแผนไว้หมดแล้วว่าให้ลูกทุกคน จะต้องเป็นเจ้าเมืองทุกคน เจ้าเข้าใจไหม
ลูกเข้าใจพระเจ้าค่ะ แต่ว่า ลูกไม่รู้ ว่าน้องๆทั้งหมด และเหล่าข้าราชบริพารทั้งหลาย จะเข้าใจเหมือนที่ลูกเข้าใจ ได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ข้าราชบริพารทุกคน เขาเชื่อฟังเสด็จพ่ออยู่แล้ว เสด็จพ่อ คือเจ้าเหนือหัวของพวกเขา
แล้วเสด็จแม่และพระเจ้าค่ะ ยังจะรักลูกเหมือนเดิมอยู่หรือไม่พระเจ้าค่ะ
แม่ขอโทษ
ถึงเวลาแล้ว นะสิงหรา เจ้าจงเร่งฝึกฝีมือ ที่ข้าสอนเจ้าไว้ พระมหาเทวราช
พระยาค่ะ
เจ้าจงเร่งซ้อม สิงหราหลานของข้าณ บัดนี้
พระยาค่ะ
ไปได้
อ๋อเอางี้ใช่ไหม
จะเรียงร้อยถ้อยความตามคำเล่าโบราณกล่าวเอาไว้ ในตำนานพญานาคทั้งเก้า เจ้าบาดาลมีฤทธิ์เดชสารพันต่างกันไป หนึ่งพญาอนันตะ นาคราชลำตัวใหญ่ยาวสามารถพัน รอบโลกได้ พระนารายณ์ทรงรัก ดุจน้องชายมีงอนใหญ่และมีเสียนมากเป็นพันสองพญา